เราให้ลูกค้าดูก่อนนะครับว่าปีตามนี้จริงไหมปีตามที่บอกจริงไหมนะบางคนซื้อไปแล้วผิดหวังนะ จ่ายเงินเสร็จเรียบร้อยนะพอมาดูรถไม่ใช่ปีตามที่บอกปีต่ำกว่าเยอะนะแต่ราคามันแบบ เหมือนจะถูกนะแต่ก็ไม่ถูกนะเพราะว่าโดนหลอกเรื่องปีนะแต่อาคเนไม่มีหลอก วันนี้ผมคัดมาให้อีกแล้วนะครับกับ 3 คันหลังนะครับก็เป็นทั้ง Toyota แล้วก็ Isuzu นะเดี๋ยวไปดูกันสวัสดีครับผม Big Car RDD นะก็วันนี้ครับ 13 สิงหาคมอัปเดตรถกันอีกเช่นเคยนะครับ ฝากทุกคนนะครับที่เข้ามาดูช่วยกดติดตามช่องผมด้วยนะครับแล้วก็ช่วยกดไลค์ให้คลิปนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวพาไปดูรถนะครับราคาเนี่ย น่าสนใจนะรวมไปถึงรถเนี่ยสวยๆทั้งนั้นนะต้องบอกว่าเดี๋ยวพาดูคันนี้เลยนะต้องบอกว่า ทั้ง3คันที่พามาดูคือรถของเราเนี่ย ยังไม่ได้ล้างมาให้ พี่ๆนะที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับถ้าพี่ๆรับไปเนี่ยก็คือจะมีการเคลมมีการลอกสติ๊กเกอร์นะครับแล้วก็มีการที่จะทำความสะอาดนะขัดเคลือบให้สปาภายนอกภายในให้นะครับแต่จะให้ดูนะเดิมๆที่คืนเรามานะ เป็นยังไงนะเครื่องยนต์เนี่ยต้องบอกว่าเดินเรียบเลยนะครับเดินเรียบเลยนะไม่มีสะดุดนะแล้วก็ไม่มีน้ำมันอะไรไหลเยิ้มนะครับแล้วก็ในส่วนของนะครับตรงนี้นะครับ เปิดออกมานะถ้ารถมีปัญหาเนี่ยพวกนี้ควันจะท่วมนะครับควันจะ พุ่งออกมานะ ก็ในเครื่องยนต์ไปแล้วนะส่วนแบตเตอรี่นะครับเราก็มีการ maintenance รถทุกคันของเรานะครับจะทำการเช็คระยะนะครับตามกำหนดนะตลอดเลยทุกคันนะรวมไปถึงพวกแบตเตอรี่อะไรอย่างนี้ถ้าค่าไฟมันไม่ได้มาตรฐานต่ำกว่าเกณฑ์เนี่ยก็เดี๋ยว ทำการเปลี่ยนให้ก่อนรับรถไปนั่นเองนะเราดูแลทุกอย่างมาอย่างดีนะรวมไปถึงนะครับคันนี้เดี๋ยวพาดูพวกน็อตต่างๆนะนี่น็อตเดิมๆนะ น็อตเดิมๆเลยนะครับ ซ้ายขวาน็อตเดิมนะคานแก้มข้างนะ ไม่เงานะครับก็คือมันจะเป็นของเดิมนะครับถ้ามีทำสีทำอะไรมาหรือชนมาเนี่ยตรงพวกนี้ มันจะเงาเงานะ เงาเงาเป็นสีนะสีใหม่ดูน็อตตรงนี้นะครับนะก็รอบคันนะ อาจจะมีริ้วรอยบ้างนะครับเล็กๆน้อยๆตามการใช้งานแต่คันนี้ไม่มีชนหนักอะไรนะครับก็เดี๋ยวผมพาไปดู ด้านหลังมีแคลรี่บอยด้วยนะครับมีแคลรี่บอยด้วยนะ นี่ตรงนี้นะครับไม่ต้องกังวลนะเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวเราจัดการให้เดี๋ยวผมจัดการให้นะ ก็ ตรงนี้นะครับก็ลอกสติกเกอร์ออกให้นะตัวนี้เป็นหน้าหมูป่าแล้วนะหน้าหมูป่าแล้วก็ใครที่ต้องการแคลรี่บอยเป็นขนของเนี่ยก็เหมาะเลยนะครับเหมาะเลยนะ มาเดี๋ยวพาไปดูเลขไมล์กันดีกว่า เลขไมล์คันนี้เท่าไหร่นะครับ อ่ะ เลขไมล์อยู่ที่ 190,000นะครับ 192,000 บาท ก็ <laughs> 192,000 กิโลเมตรนะ ดูภายในให้ดูภายใน เป็นแบบนี้เลยนะครับก็เป็นรถปี 20 นะครับราคาคันนี้เนี่ยอยู่ที่ 511,000 บาทนะ เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับออโต้ด้วยนะที่คัดมาทั้ง3คันวันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะ 511,000 เดี๋ยวดูด้านหลังนิดนึง นะ ประมาณนี้นะครับ สำหรับคันแรกผ่านไปต้องบอกว่าคันแรกคันนี้เนี่ย 511,000 เนี่ยราคาต่ำกว่าตลาดประมาณ 7-8 หมื่นนะครับถ้าพี่ๆไปซื้อตามเต็นท์นะราคาจะสูงกว่านี้นะครับ เราเข้ามาในรุ่นนี้เนี่ยประมาณเกือบ10คันแต่ก็ ทยอยขายออกไปหมดแล้วนะครับเดี๋ยวจะถ้าใครมาก่อนนะก็จะได้เลือกก่อนนะครับแล้วก็จะได้รับรถไปใช้งานก่อนนะสำหรับใครที่สนใจรุ่นนี้นะ Toyota Revo เป็นรุ่น Entry 2.4 เครื่องยนต์ 2.4 นะครับก็ทักมาได้นะครับทะเบียนนี้เลย นะ7582 นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูอีกคันหนึ่งนะ พาไปดู Isuzu ก่อนนะครับ Isuzu คันนี้ ถูกลงมานะผมไล่เรียงจากราคา 511,000 เนี่ยคันนี้ถูกกว่านั้นนะ 506,000 แล้วจะบอกว่าอีกคันที่คันกลางเนี่ยเดี๋ยวที่จะพาไปดูอีกทีเนี่ยคือต่ำที่สุดนะ499นะอ่ะเดี๋ยวพาดูคันนี้ก่อนนะครับ เลขไมล์คันนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวดูนิดนึง อยู่ที่ 200,000 นิดๆนะครับ 200,000 นิดๆนะ เดี๋ยวผมสตาร์ทแล้วก็ มันจะขึ้นมา215,983 นะครับสำหรับเลขไมล์คันนี้นะได้เป็นเบาะหนังนะครับ ภายในเป็นเบาะหนังแล้วก็จะมีในส่วนของเอกสารเนี่ยเดี๋ยวผมพูดถึงเอกสารนิดนึงนะ เรามีสำเนาเล่มให้นะครับ แต่ว่า ทุกขั้นตอนเนี่ยถ้าพี่ๆซื้อไปนะครับก็คือผมเนี่ยจะไปทำการโอนให้นะจ่ายค่าโอน 2,700 นะไปทำการโอนให้นะครับ ในเล่มเนี่ยลำดับต่อไปนะครับลำดับแรกเป็นของอาคเนลำดับต่อไปก็จะเป็นชื่อของพี่ๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไว้วางใจได้ทุกคันเนี่ยลำดับที่1เป็นอาคเนแล้วก็ลำดับที่2เป็นพี่ๆเลย ไม่เหมือนกับบางที่ที่พอมาดูแล้วนะก็คือเป็นลำดับที่4ที่5ที่6แล้วนะครับแล้วเรื่องของปีนะครับ ปีเราชัดเจนเราให้ลูกค้าดูก่อนนะครับว่าปีตามนี้จริงไหมปีตามที่บอกจริงไหมนะบางคนซื้อไปแล้วผิดหวังนะ จ่ายเงินเสร็จเรียบร้อยนะพอมาดูรถไม่ใช่ปีตามที่บอกปีต่ำกว่าเยอะนะแต่ราคามันแบบ เหมือนจะถูกนะแต่ก็ไม่ถูกนะเพราะว่าโดนหลอกเรื่องปีนะแต่อาคเนไม่มีหลอกนะครับไมล์แท้ 100% นะครับในเรื่องของการเช็คระยะเนี่ยเราจะเช็คตามเกณฑ์เลยนะตามระยะที่กำหนดเลยนะรวมไปถึง ในส่วนของราคานะที่ต่ำกว่าตลาดนั่นคือคอนเซปต์ของอาคเนแล้วก็เราตรงไปตรงมานะคันไหนมีชนเราก็จะบอกชนนะครับอ่ะดูรอบคันคันนี้ต่อนะครับ ดูรอบคันคันนี้สวยนะ สวยเลยนะครับก็มี ริ้วรอยตรงนี้นิดนึงนะครับก็เดี๋ยวผมจัดการให้นะ วันนี้มา ทำคลิปเวลาเย็นนะก็วันก่อนร้อนมากพี่ๆร้อนมากที่นี่แบบโอ้โห ร้อนมากเลยวันนี้ก็มาเปลี่ยนบรรยากาศนะแสงยามเย็นหน่อยนะครับอ่ะดูห้องเครื่องกันนะ ตรงนี้ก็ให้ดูเลยน็อตเราเดิมๆนะครับคานไม่มีทำสีไม่มีตัดต่อไม่มีเชื่อมนะ น็อตเดิมๆนะครับน็อตเดิมๆเลยนะ ก็ ในส่วนของคานก็เดิมนะครับคานเดิมเลยนะแล้วพวกสติ๊กเกอร์นะครับอันนี้ก็เป็นเพจนะเพจก็ยังอยู่ครบปกติไม่มีรอยที่ดัดแปลงทำใหม่นะครับเครื่องยนต์เดินเรียบนะ เป็นเครื่อง 1.9 นะตัวนี้เครื่อง 1.9 เดินเรียบไม่มีสะดุดนะครับก็ เครื่องยนต์ดีเลยนะเพราะบำรุงรักษาถึงนั่นเองนะ อ่ะประมาณนี้นะครับ สำหรับคันนี้นะใครสนใจ 56,000 บาท ไมล์ 215,000 รถปี 20 เครื่อง 1.9 ทะเบียน 5131 ราคาต่ำกว่าตลาดแน่นอนนะครับคัดมาให้แล้วราคาต่ำกว่าตลาดแน่นอนพี่ๆได้รถไปคือวิ่งเลยคันนี้นะวิ่งเลยนะเดี๋ยวขัดเคลือบให้นะเดี๋ยวทำสปาให้นะครับผมอ่ะ ประมาณนี้ครับสำหรับคันนี้ไปดูคันนี้ต่อนะครับอ่ะรีโวเรียงราคาแล้วนะ 511,000 506,000 คันนี้ถูกที่สุดไม่ถึง 500,000 499,000 นะกับทะเบียน 7564 เหลือคันเดียวเท่านั้นเพราะว่าอีกคันไปแล้วนะครับอีกคันไปแล้วนะอ่ะให้ดู ที่ตัวน็อตเหมือนเดิมนะครับ ตัวน็อตนะครับเดิมๆนะครับไม่มีทำสีนะ แล้วพวกนี้นะครับจิกได้นะจิกได้นะครับก็คือเป็นเดิมๆของเขานั่นเองนะครับ อันนี้ก็มีสติ๊กเกอร์ให้นะครับสติ๊กเกอร์ วงกลมแบบนี้นะก็ดูว่ามันเป็นเดิมๆนะแล้วก็ถ้าเดิมเนี่ยมันก็จะต้องมี โลโก้โตโยต้าแบบนี้นะครับ คานไม่มีทำนะครับคานไม่มีทำนะแล้วก็แก้มข้างนะครับไม่มีทำนะครับ คัดมาให้แล้วไว้ใจได้นะครับ เดิมๆทั้งหมดนะ ก็เครื่องยนต์เดินดีเดินเรียบนะไม่มีสะดุดไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มเช่นเคยนะคันที่ผมคัดมาก็จองได้เลยนะสำหรับริ้วรอยต่างๆมาดูรอบคันกันนะครับ ริ้วรอยนะครับตรงนี้ไม่มีปัญหาชนเล็กน้อยมากนะครับเฉียวเล็กน้อยมากก็ทำสีนะครับให้พี่ๆนะก็ เรียบร้อยสวยเหมือนใหม่นะครับส่วนตรงนี้มีจุดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจัดการให้นะพวกวงๆเงี้ยเรามี ใบเคลมหมดแล้วนะครับเราตรวจรถให้พี่ๆหมดแล้วนะก็พี่ๆเอาไปใช้งานเนี่ยพวกนี้อีกนะครับ ตรงนี้อีกก็พี่ๆเอาไปใช้งานก็คือรถสวยเลยนะครับเราจะไม่ได้บิ้วนะครับ บิ้วเหมือนเต็นท์ที่จะบิ้วให้ก่อนนะเพื่อที่จะ เขาเรียกว่าอะไรให้มันดูสวยแต่เราอยากให้พี่ๆได้เห็น สภาพที่มัน การใช้งานจริงๆก่อนนะเราถึงค่อย ไป ทำตอนที่พี่จะรับรถเพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่ามันชัดเจนดีนะว่ารถคันนี้เนี่ย มันใช้งานมาเป็นยังไงนะครับ แต่คันไหนมีชนก็ถามผมได้นะ ผมจะบอกนะครับ คันนี้ไมล์เท่าไหร่นะครับไมล์ 208,000 นะครับเป็นเกียร์ออโต้เหมือนกันนะครับ สรุปทั้ง3คันก็คือเกียร์ออโต้ทั้งหมดเลยนะ ก็ เอกสารมีครบชัดเจนภาษียังไม่ขาดนะครับ ภาษียังไม่ขาดถึงปี 69 เลยนะ69 เลยนะรถปีเป็นปี 20 นะครับ ก็ด้านหลังดูด้านหลังหน่อยนะครับ สำหรับพวกนี้นะใคร คือข้อดีนะผมบอกเลยพวกเบาะผ้ามีข้อดีนะ เวลาขึ้นมาเนี่ยรถจอดตากแดดเนี่ยแดดเมืองไทยร้อนเนาะ มันขึ้นมาแล้วมันไม่ร้อนนะพี่ๆ แต่ถ้า เป็นเบาะหนังนะ เวลาขึ้นมามันก็แอบร้อนนิดนึงนะยกเว้นพี่จะไปติดพวกติดตั้งเพิ่มเติมพวกแบบสตาร์ทรถผ่านกุญแจผ่านมือถืออะไรก็แล้วแต่นะครับก็ประมาณนี้ทั้ง3คันสวยๆทั้งนั้นนะครับที่ผมคัดมาราคาจับต้องได้น่าเล่นนะแล้วก็ มี 511,000 499,000 นะก็เปรียบเทียบดูต่างกันยังไงต่างกัน เกรดที่เราวัดกันเนี่ยต่างกันที่เลขไมล์นะครับแล้วก็อาจจะมีการเฉี่ยวชนเนี่ยมา พ่วงกับในเรื่องของการตั้งราคานะคันนี้อาจจะมีนิดๆหน่อยๆที่ชนมานะครับก็ แต่ราคาถูกกว่าสำหรับการใช้งานเนี่ยเหมือนกันนะไม่ได้เสียศูนย์อะไรนะครับ ก็ประมาณนี้ที่คัดมานะครับแล้วก็ฝากนะครับ สำหรับ รถนะครับที่เป็นรถตู้นะครับ ย้ำนะครับเพราะว่าโปรดีจริงๆนะ โปรดีจริงๆ เกียร์ธรรมดาเริ่มต้น 899,000 นะครับ แล้วก็ มา 969,000 มี 2 ราคานะครับแล้วก็ออโต้นะออโต้ราคาเริ่มต้น 995,000 ก็ทักมาคุยกันนะสำหรับใครที่ต้องการเอารถตู้นะไปวิ่งทัวร์นะไปวิ่งในส่วนของรับจ้างรับพนักงานรับนักเรียนเราเป็นเบาะส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่เป็นเบาะ3แถวนะครับให้หมดแล้วนะส่วนใหญ่เป็นเบาะ3แถวให้หมดแล้วทำเบาะจากร้านพี่พัดพงศ์นะครับ แล้วก็ในส่วนของบางคันน้อยมากนะเห็นที่เห็นก็มีคันเดียวนะที่เป็นเบาะเดิมนะครับก็4แถวนะครับส่วนใหญ่จะเป็นเบาะดู VIP แล้วนะครับ3แถวนะรับพนักงานรับผู้บริหารรับอะไรต่างๆได้หมดนะแล้วก็ บางคันก็อาจจะมีแอร์ไมโครบัสก็ต้องมาดูกัน นะครับต้องมาดูกันอีกทีแต่ พวกนี้นะครับ เข้ามาเนี่ยเห็นมาเยอะแบบนี้นะ รถทุกคันเนี่ยส่องไปได้เลยนะครับส่องไปได้เลยของเรานะ เดือนนี้เข้ามากว่า400คันนะทุกรุ่นนะครับ เห็นเยอะแบบนี้แต่เราขายหมดทุกเดือนนะครับรถที่เข้ามาใหม่เราเคลียร์หมดทุกเดือนเราไม่มีค้างจากเดือนก่อนๆนะครับ เราไม่มีค้างจากเดือนก่อนๆเพราะว่าเรามีที่ไปนะครับในส่วนของลานประมูลนะ เต็นท์นะครับแล้วก็ลูกค้าที่ ดูอยู่แบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับใครที่สนใจนะผมอยากให้แนะนำอย่างนี้คือ รีบตัดสินใจนะครับเพราะว่า รถมันไปหมดแน่นอนแล้วก็ไปไวนะพี่มาก่อนก็จะได้คัดก่อนนะครับซื้อสดของเรานะครับไม่มีเสียแวตเพิ่มนะครับ บางทีที่อื่นนะ ตั้งราคามาเหมือนถูกพอจะซื้อจริงๆนะบวกแวตบวกนู่นบวกนี่ค่าดำเนินการ เบ็ดเสร็จแล้วแพงกว่าเยอะนะครับแพงกว่าเยอะของเราไม่มีแวตเพิ่มนะแต่สำหรับใครที่สนใจก็ในการจัดไฟแนนซ์แล้วกันนะครับก็มีบริการนะในส่วนของทั่วประเทศเลยนะครับแต่ขอให้มีเอกสารชัดเจนนะในเรื่องของรายได้ไม่ว่าจะเป็น ถ้าพนักงานบริษัทก็จะมีอะไรสลิปเงินเดือนนะครับหรือหนังสือรับรองเงินเดือนนะ ก็จะผ่านง่ายนะครับ ก็รายได้ก็เป็น2เท่าของยอดผ่อนไม่ถึงก็กู้ร่วมกันได้นะครับแล้วก็ในส่วนของ ถ้าเป็นเจ้าของกิจการก็มีใบจดทะเบียนการค้านะใบหนังสือ รับรองบริษัทอะไรอย่างนี้นะครับขอให้มีเอกสารชัดเจนและประวัติดีนะผ่านแน่นอนนะกู้ได้เต็มกู้ได้เต็มแม้ว่ารถตู้ก็แล้วแต่นะครับรถตู้เนี่ยหลายๆที่นะครับกู้ไม่เต็มนะ แต่ของผมกู้ได้เต็มแต่ขอให้มีประวัติดีชัดเจนเอกสาร ชัดเจนนะครับนะประวัติไม่เสียนะก็ มาจัดกับผมผมดูแลให้ทั่วประเทศนะครับไม่มีค่าดำเนินการในส่วนนี้เพิ่มเติมนะครับเราจัดไฟแนนซ์เราไม่มีค่าดำเนินการนะครับ นี่คือข้อดีนะถ้าพี่ๆไป ซื้อตามเต็นท์ก็จะมีค่าดำเนินการประมาณ 10,000 20,000 แล้วแต่นะครับก็ ส่วนนี้แหละก็ที่เขาบวกเป็นกำไรเพิ่มเติมไปด้วยนะของเราไม่มีนะ ก็ ซื้อไฟแนนซ์มันก็มี เพิ่มเติมก็คือแค่ทำประกันกับไฟแนนซ์เขาไปนะครับแค่นั้นเองนะประกันพี่ๆต้องใช้อยู่แล้วประกัน รถประกันภัยรถยนต์นะครับ ก็มีรถที่จะเปิดเพิ่มเติมอีกทีนะครับวันศุกร์นี้ด้วยนะ วันศุกร์นี้ก็ มี Isuzu ที่ผมรีวิวไปเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูเลยนะ พาไปดูนิดนึงนะ อยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้ๆนะ Isuzu เมื่อกี้นะครับ D-Max นะ 1.9 คันนั้นมี Carry Boy นะครับ แต่คันที่จะเปิดเพิ่มเนี่ย ไม่มี Carry Boy นะ ใครที่สนใจแบบไม่มี Carry Boy ก็เดี๋ยวรอราคาวันศุกร์นี้นะครับ น่าจะเปิดแล้วนะครับ แล้วก็รวมไปถึง หัวเดี่ยว นะครับ หัวเดี่ยวที่เป็นตู้แห้งนะ ที่เป็นตู้แห้งก็จะเปิดราคาเพิ่มก็สูงประมาณ 1.9 เมตร ตู้แห้งเป็นพื้นเรียบนะครับ ก็จะเปิดราคามาอีกนะ แล้วก็มี Fortuner นะครับ อีกหนึ่งคันนะครับ ที่จะเปิดเพิ่มนะ ประมาณนี้แล้วก็กลุ่ม 4 ประตูต่างๆ ก็มีเพิ่มมาเรื่อยๆนะครับ รถ แน่นแน่นอนนะครับสำหรับเดือนนี้พี่มาก่อนเลือกก่อน สาเหตุที่อยากให้เร็วนะ ในการที่จะมาซื้อกับผมนะครับ คือในเรื่องของพี่จะได้คัดนะครับ แล้วก็ เลือกก่อนเนาะเลือกก่อนเป็นอันดับแรกคัดสวยๆไปนะไปใช้งานนะครับ ก็วันนี้นะครับ
เราอยู่ที่
เราอยู่ที่โกดังนะครับ ติดกับไบเทคนะ ถ้าพี่ search เนี่ยก็คืออยู่ที่ RDD Car Center บางนานะครับ ติดกันกับไบเทคเลย ถ้า มาไม่ถูกโทรหาผมนะครับ ผมก็จะ ส่ง location ให้ นะครับ ใน LINE ในอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ส่ง location ให้คุยเรื่องรายละเอียดส่งรูปเพิ่มเติมให้สนใจแบบไหนงบเท่าไหร่นะบอกมาได้นะ ช่วงนี้นะครับใครสนใจรถปีใหม่ๆเนี่ยมีรถปีใหม่ๆเยอะนะครับ ปี 20 ขึ้นนะ 20 21 22 23 นะครับยัน 24 เลยนะครับ ก็ รถปีใหม่ทั้งนั้นนะครับ แต่ถ้าใครที่รอรถพวกปี 16 17 อะไรอย่างนี้รอหน่อยรอหน่อยนะครับ รอหน่อยรถต่อไปนะ ก็วันนี้นะครับ Big Car RDD ก็ฝากทุกคนนะครับ ช่วยติดตามนะครับคลิปผมนะครับ กดไลค์ให้คลิปผมด้วยนะ แล้วก็ติดตามนะครับในส่วนของช่องผมด้วยนะ กดไปกด Subscribe กันนะครับ ก็สำหรับใครที่ สนใจซื้อรถก็ติดต่อมาได้นะครับ 0917785117 นะครับ Big Car RDD สวัสดีครับ